บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เริ่ม หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มวงเงินอีกหนึ่งรายการค่ะ เป็นค่าครองชีพช่วยพี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางได้สิทธินี้ด้วยหรือไม่ และที่สำคัญค่ะ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการคลังจ่อคลอดแพ็กเกจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ พร้อมกับแก้วิกฤตน้ำมันแพงด้วยค่ะ วันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้บอกเล่าข่าวดียังคงเกาะติดในส่วนของทางกระทรวงการคลัง หรือว่ารัฐบาลเนี่ยค่ะ จะเตรียมเสนอในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร ล่าสุดกระทรวงการคลังได้มีการเตรียมเสนอเรื่องการช่วยพี่น้องประชาชนเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อที่จะช่วยเหลือทั้งค่าครองชีพ น้ำมันแพง เงินเฟ้อนะคะ พร้อมกับช่วยเหลือปัจจัยพี่น้องเกษตรกรในส่วนของการผลิตปุ๋ยที่มีราคาแพง แล้วก็อาหารสัตว์พร้อมกับพยุงเกษตรกรหลังราคาพุ่งสูงจากสงครามรัสเซียและก็ยูเครนด้วยค่ะก็ติดการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะทางกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมเสนอลดภาษีปัจจัยการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งภาษีนำเข้าปุ๋ยด้วย ลดภาระปุ๋ยแพงช่วยเกษตรกรแล้วก็ภาษีนำเข้าวัตถุดิบค่ะ ในช่วงสงครามยูเครนแล้วก็รัสเซีย ซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะคะคุณผู้ชมที่จะเตรียมเสนอครม.พิจารณาแพ็กเกจช่วยเหลือประชาชน ยุคน้ำมันแพงเงินเฟ้อแล้วก็ในส่วนของการนำเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันจากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้เกษตรกรได้รับผลกระทบจากปัจจัยการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นตามด้วยต้นทุนราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นด้วยนะคะจากผลกระทบช่วงสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครน ดังนั้นทางกระทรวงการคลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็กระทรวงพาณิชย์ค่ะจะเสนอแพ็กเกจร่วมกันโดยจะเสนอในที่ประชุมครม.ให้เร็วที่สุดในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งหลายหน่วยงานตอนนี้ได้ระดมความเห็นเพื่อแก้ไขแนวทางในเรื่องของราคาสินค้า โดยในส่วนของกระทรวงการคลังจะมีการพิจารณาภาษีนำเข้าของแม่ปุ๋ยเคมีด้วยนะคะ ที่นำมาผสมผสานแล้วก็เป็นสูตรให้กับใช้ในประเทศเพื่อให้ต้นทุนในการซื้อปุ๋ยของเกษตรกรนะลดลง ขณะที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโควต้าการนำเข้าวัตถุดิบทางการเกษตร ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ได้กล่าวไว้ค่ะ และข่าวดีมากๆ ซึ่งจะเริ่มในวันที่หนึ่งเมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรคนจนด้วยนะคะสำหรับการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของน้ำมันแพง หลักๆจะเป็นการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนกว่า สิบสามจุดห้า ล้านคนค่ะ โดยทางกระทรวงพลังงานนะคะ เตรียมเสนอแผนช่วยเหลือรายย่อยสำหรับการใช้ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ในภาคครัวเรือน ได้รับเงินอุดหนุนค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน ก็จะมีการเพิ่มให้อีก ห้าสิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาท ในช่วงเวลา สาม เดือน โดยทางกระทรวงพลังงานนะคะ ได้ร่วมกับทางกระทรวงการคลังหารือตรงนี้นะคะ เพื่อจัดหาแหล่งเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมค่ะ และข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องก็คือการช่วยเหลือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เช่นกันด้วย ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการรอรายละเอียดจากทางกระทรวงพลังงาน แต่ในรายละเอียดมีตัวเลขที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะมีการช่วยเหลือจำนวนรายย่อยที่ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างกี่รายค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุ้นการประชุมครม.ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของค่าครองชีพอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ